สวัสดีครับผม CM ชยานะครับวันนี้พามาชมที่ตำบลสันโป่งนะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พื้นที่มีอยู่3 ไร่ 1 งาน 66 ตารางวานะครับต้องการขายยกแปลงอยู่ที่ไร่ละ 1,400,000 บาทนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับติดถนนหน้ากว้างอยู่ที่165 เมตรนะครับความลึกก็35 เมตรนะครับก็อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับไม่เปี่ยวนะครับผมก็ถนนด้านหน้าก็กำลังเทถนนเข้ามาแล้วนะครับผมก็ใกล้ถึงพื้นที่และห่างประมาณ50 เมตรนะครับกำลังทำนะครับตอนนี้ ที่ดินก็ห่างทางหลวงเชียงใหม่ฝางนะครับ107นะครับผมเพียง800 เมตรห่างตัวเมืองเชียงใหม่ก็24 กิโลเมตรนะครับเหมาะจะทำรีสอร์ทบ้านพักต่างอากาศร้านกาแฟนะครับ หรือทำเป็นโคกหนองนานะครับพื้นที่สวยนะครับแบ่งซื้อกันสัก3เจ้า3คนนะครับพี่น้องกันแบ่งกันได้เลยนะครับเพราะติดถนนหน้ากว้างสวยเลยทีเดียว แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีวิวภูเขานะครับวิวดอยสุเทพนะครับจะเห็นชัดเจนเลยนะครับถ้าบรรยากาศเปิดๆนะครับผมตอนผมถ่ายก็ช่วงเวลาเย็นๆแล้วนะครับพระอาทิตย์กำลังตกนะครับ พื้นที่ก็หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับผมก็ตามแผนผังนะครับตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นภาพมุมสูงนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็ใกล้เคียงที่ผืนนี้ก็มีโครงการตัดถนนเลี่ยงเมืองเชียงใหม่ของแม่ริมนะครับก็ใกล้เคียงเลยนะครับที่มีอนาคตไกลนะครับตรงนี้3 ไร่ 1 งาน 66 ตารางวานะครับไร่ละ 1,400,000 นะครับก็ด้านทิศตะวันตกก็ติดคลองส่งน้ำนะครับ ที่เอกสารเป็นโฉนดนะครับราคาต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร 088-805-3701 นะครับ ID Line CM แล้วก็24 ตัวและ CM นะครับฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะสรรหาที่ดินใหม่ๆเข้ามาให้รับชมเรื่อยๆนะครับก็ฝากเบอร์โทรฝากติดตามช่องอะไรไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ